รายงานผลการติดตามโครงการโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านป่าแดงได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 จากการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการปรับสภาพภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน พัฒนาอาคารสถานที่ให้พร้อม และเหมาะสมกับการเรียนรู้ พัฒนาอาคารเรียน อาคารประกอบ สนามกีฬา สนามเด็กเล่นให้มั่นคงแข็งแรง มีเครื่องเล่นที่ปลอดภัย ปรับปรุงห้องน้ำให้เป็นสุขาดีมีความสุข มีระบบไฟฟ้า ระบบประปา และระบบน้ำดื่มที่สะอาด และเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค ระบบอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุม ระบบการสื่อสารที่เพียงพอ ทันสมัย มีห้องปฏิบัติการ ศูนย์ดิจิทัลสำหรับการเรียนรู้ พัฒนาระบบความปลอดภัยภายในโรงเรียน โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วบริเวณโรงเรียน มีอุปกรณ์ดับเพลิง และระบบสัญญาณเตือนภัยที่พร้อมใช้งานเสมอ องค์ประกอบที่ 2 ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารเป็นผู้มีจรรยาบรรณวิชาชีพ ตามมาตรฐานวิชาชีพ มีการประชุมเพื่อกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายพัฒนาการศึกษา เป็นผู้นำทางวิชาการ มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ ภาคเรียนละ 1 ครั้งเต็มรูปแบบ ดำเนินการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นผู้มีจรรยาบรรณตามมาตรฐานวิชาชีพ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นำผลการเรียนรู้จากการพัฒนามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ใช้เทคโนโลยี สร้าง และพัฒนาสื่อนวัตกรรมที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอน เผยแพร่ให้เป็นที่ยอมรับ วัดผลและประเมินผลตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลาย องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการบริหารงาน โดยแบ่งการบริหารงานเป็น 4 ฝ่ายงาน มีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการโรงเรียนที่มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ 21 องค์ประกอบที่ 4 ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา จัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ จัดการการเรียนรู้แบบผสมผสาน บริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข องค์ประกอบที่ 5 ด้านผู้เรียน การประเมินความสามารถด้านการอ่าน Reading Test RT ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผลการประเมินสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา สูงกว่าระดับจังหวัด และสูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนจำนวน 10 คน ได้คะแนนสูงกว่าร้อยละ 90 ในการประเมิน การทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ผลการทดสอบด้านคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ การประเมินผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คะแนนเฉลี่ยในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และสูงกว่าระดับประเทศ การประเมินผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยในทุกรายวิชา สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และสูงกว่าระดับประเทศ ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของนักเรียน นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดและแก้ปัญหา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ อยู่ในระดับยอดเยี่ยม นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีค่านิยมที่ดีงาม และมีสมรรถนะตามหลักสูตร อยู่ในระดับยอดเยี่ยม นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพการทำอาหารว่าง การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้ากำลัง และหุ่นยนต์เล็ก ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากการดำเนินการปรับปรุง พัฒนาภูมิทัศน์ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ระบบสนับสนุนนักเรียน การบริหารจัดการที่ดี ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพ กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้เกิดผลงานดีเด่นดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านป่าแดงได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียน ได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ โรงเรียนบ้านป่าแดงได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ โรงเรียนบ้านป่าแดงได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2567 รางวัลเกียรติบัตรดีเด่น ติดต่อกันเป็นปีที่ 3 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นางอัมพาตุ่นนิ่ว ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษากลุ่มครู และคณาจารย์ ที่เป็นสมาชิกชปคระดับจังหวัด ตามโครงการรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช 2567 นางวัญญมาจันทรา ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 นางสาวกนิกาพิพิธภัณฑ์ ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตตรวจราชการที่ 16 นายยุทธศาสตร์อุทรักษ์ ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตตรวจราชการที่ 16 นางสาวกนิกาพิพิธภัณฑ์ ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 นายยุทธศาสตร์อุทรักษ์ ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมระดับดี ประเภทครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ดังนี้ 1. นางอัมพาตุนนิ่ว 2. นางสาวธิดาวงแสงรัศมี 3. นางสาวรัติการขันเงิน นางสมพรอุทรักษ์ ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดี ประเภทครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 เด็กหญิงอี้แสงแสงนวล ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 เด็กหญิงเอมิกามาไกล ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการเขียนเรียงความ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 เด็กหญิงสุขใจอินตวงศ์ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับ 3 การแข่งขันแต่งคำประพันธ์ กาบยานี 11 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 เด็กหญิงพรวิสุทธิ์ใจสม ได้รับรางวัลนักเรียนที่มีคะแนนสูงสุดในรายวิชาภาษาอังกฤษ ของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเกาะช้าง ในการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด็กหญิงสุภาพรส่องแสง ได้รับรางวัลนักเรียนที่มีคะแนนสูงสุดในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเกาะช้าง ในการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านป่าแดง มุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เรียนดี มีความสุข มีคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ขอบคุณค่ะ